เราเกิดมาช้าเกินไปจึงได้ยินแค่เรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมา เราไม่ได้เห็นลักษณะมหาบุรุษ อีกทั้งพุทธลีลา ไม่ได้ฟังพระธรรมเทศนา โปรดเราให้ได้บรรลุธรรม แต่อีกไม่นานเท่าใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นา ผู้ทรงมีพระฉัพพรรณรังสี แผ่ครอบไป หมื่นโลกธาตุ ตลอดเวลา ทรงพระนามว่า พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระองค์ท่านจะบังเกิดขึ้นมาใหม่ เมื่อมนุษย์อายุไขได้แปดหมื่นปี ทรงสร้างบารมีมายาวนานกว่าแปดสิบอสงไขยจะมีผู้บรรลุธรรมมากมาย พระศาสนาจะยืนยาวได้เกือบสองแสนปี โลกจะเป็นดังคล้ายสวงสวรรค์ เป็นโลกแก้วแห่งความอัศจรรย์ที่มีแต่ความศิวิไล พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร
พระเจ้าสังขบรมจักรพรรดิผู้บังเกิดในยุคนั้น จะสละราชสมบัติพร้อมรัตนเจ็ดประการอันเกรียงไกร อีกทั้งทวีปน้อยใหญ่
ออกบวชด้วยใจที่เลื่อมใส ในพระบรมศาสดา
ยากนักหนาที่ผู้มีบุญญาบารมี จะบังเกิดขึ้นมากมายในยุคสมัยเดียวกัน โอ้อัศจรรย์ โอ้อัศจรรย์ โลกในอุดมคติ ยุคเหนือความฝันจะบังเกิดขึ้นมา อีกไม่นานแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง แค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง ไม่นานเลยเราก็จะได้ พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตร นี่เนาะ นี่ แล้วก็อีกไม่นานเลยแค่เจ็ดวัน อ่า จะได้พบพระเดชคุณหลวงปู่ทองคำ อโรมันเชิญ ขณะของพระศรีอริยเมตไตรนี่นะจ๊ะยังมี พระสังฆบรมจักรพรรดิ สละรัตนเจ็ด ทวีปน้อยใหญ่ ราชสมบัติทุกอย่างออกบวช เพราะว่าอยากไปอยู่ใกล้ๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากใกล้พระศรีอริยเมตไตร ผู้มีบุญมีบารมี มากๆจะได้ฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็จะได้ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ นะ พระเจ้าสังขบรมจักร ท่านมีบารมีมากนะขนาดรัตนเจ็ดอยากมาอยู่ใกล้ๆเออ นี่จะเรียงงี้เนี่ย ครูไม่ใหญ่เนี่ยไม่อยากจะเล่าให้ฟังว่าพระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็มีรัตนเจ็ด
อ๋อ
ในการสู้รบปะทะกับพญามาร
โอ้
แต่ลักษณะไม่เหมือน กับรัตนเจ็ดที่เราคุ้นเคย
โอ้
ของพระเจ้าจักรพรรดิ
ครับ
เพราะว่ารัตนเจ็ดอย่างนี้ไปสู้เขาไม่ได้
นะ
ได้แค่ปกครอง ทวีปทั้งสี่ทวีปใหญ่ทวีปสี่ทวีปทวีปน้อยสองพัน
อ๋อ
อย่างนั้นเนาะ
ครับ
แล้วก็อย่างมากก็ได้สมบัติกึ่งหนึ่งของ ชั้นดาวดึงส์ เออ เนาะเนาะ
ครับ
ไม่กล้าวาดให้ดู
อ่า อยากดู อยากดู อยากดู
เราไม่คุ้นเคยเนี่ยเราไม่คุ้นเคยมันจะแตกต่างจากตรงนี้ นี่เนาะ
เราจะได้คุ้นเคย
อันที่จะต้องคุ้นเคยจากการที่ หยุด
อ๋อ
นิ่งอย่างนี้จึงจะคุ้นเคย
ครับ
อันนั้นสำคัญสำคัญนัก เพราะฉะนั้นนี่นะ
ครับ
ขนาดพระสังฆะบรมจักรยังอยากใกล้พระศรีอริยเมตไตร
อ่า
อะไรอีกอาทิตย์เดียวไม่นานเลยเนี่ย
อ่า
เราไม่อยากเข้าใกล้พระเดชคุณหลวงปู่หรือเอ
อยาก
อ ใกล้ที่สุดก็แบก
อ่า
อาอาสเลียงเอ้คนได้ฉันได้แบกหรือเปล่านะ
แบกครับ
ฮะ
แบก
เลอ
ครับ
สา
สา
ธุมีบุญมากเอ๊ะไอ้ของ สุภาพสตรีอุบาสิกาคงไม่มั้ง
รัตนเจ็ด
อ๋ออารัตนใจก็อยู่ใกล้
อ่า
อ่าอัญเชิญอยู่ใกล้ๆนะ อยู่ใน แวดวง ตั้งแต่ติดต่อติดตามตามติด
ครับ
อย่างนี้เนาะ โอ้ยสนุกนี่นะบุญบันเทิงแต่อย่าลืมต้องไปอธิษฐานจิตให้ดีนะ
ครับ
อย่าให้ฝนตกนะ
ครับ
ตกเราเปียกด้วยกันนะ
ครับ
อ่านี่นะวันนั้นนี่ต้องไม่ตก
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
นี่เนาะ อืมไม่อยากจะเสพมาก
อยากฟังอยากฟัง
อืม อืม เอาเรามาทวนนิดหนึ่ง นอกจากจะมีการแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรถึงสามครั้ง แล้ว ในยุคสมัยของพระสุชาตะสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังได้มีการประชุมสาวกสันนิบาตถึงสามครั้งอีกด้วย
ครับ
นี่หมายถึง ตอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรายังเป็นบรมโพธิสัตว์
ครับ
สร้างบารมีแล้วก็ ท่านปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเภทปัญญาธิกะ
ครับ
พุทธเจ้า สร้างบารมีได้ยี่สิบประสงค์ไขแสนมากครับ ทั้งนึกในใจเปล่งวาจาและได้รับพุทธพยากรณ์
ครับ
อีกทั้งได้ผ่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลายพระองค์ทีเดียว ห้าแสนกว่าพระองค์ นี่นะจ๊ะ มายาวนาน นี่เรายกเป็น sample แค่ไม่กี่พระองค์แค่สามพระองค์ แล้วก็ยกตัวอย่างมาถึง ยุคสมัยพระสุจชาตสัมมาสัมพุทธเจ้านักเรียนใหม่ฟังทันไหมจ๊ะ
ผ่านครับ
ก็ได้มีการประชุมสาวกสันนิบาตสามครั้งด้วยกล่าวคือ ในครั้งที่หนึ่งได้มีพระอรหันตสาวกมาประชุมรวมกันถึง หกหมื่น รูป ซึ่งในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่มีจำนวนพระอรหันตสาวกมาประชุมกันมากที่สุด ส่วนในครั้งที่สองได้มีพระอรหันตสาวกมาประชุมรวมกันประมาณ ห้าหมื่น รูป และในครั้งที่สามจึงถือเป็นครั้งสุดท้ายที่มีพระอรหันตสาวกมาประชุมรวมกันประมาณ สี่หมื่น รูป นี่นะจ๊ะ และในการนั้นเองพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ซึ่งขณะนั้นยังเป็นบรมโพธิสัตว์อยู่ ก็ได้ลงมาบังเกิดสร้างบารมีในยุคนี้ด้วย นี่นะจ๊ะเราก็มาจบลงตรงนี้ นี่อันนี้เราก็มาขึ้นอันใหม่เอาอีกแผ่นไหม
อ้าว
อืม แผ่นทองนี่เนาะ ตอนที่เป็นตอนที่หก ในกาลสมัยของพระพระสุชาตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ซึ่งขณะนั้นพระองค์ทรงเป็น พระบรมโพธิสัตว์ที่กำลังสั่งสมบุญสร้างบารมีให้แก่รอบอยู่ ก็ได้ลงมาบังเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอ้าวมาแล้วนี่นะ ผู้ปกครองทวีปทั้งสี่ อันได้แก่ชมพูทวีปนี่ทางทิศใต้ ของเขาสุเบนซึ่งเป็นที่ อยู่ของสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกากับชั้นดาวดึงส์ ปุพพวิเทหทวีปอาอยู่ทางไหนจ๊ะ ตะวัน
ทิศตะวันออกครับ
ออก ในใจของเขาพระสุเมนนะ อุตรกุรุทวีปอยู่ทางด้าน
ทิศเหนือ
ทิศเหนือนะจ๊ะ และพระอปรโคยานทวีปอยู่ทางด้านทิศตะวันตก ของเขาพระสุเมนนี่นะจ๊ะ อืม แล้วก็จะมีทวีปน้อยล้อมรอบ แต่ละทวีปก็มีมนุษย์อยู่
เออ
อ่าหน้าตา แตกต่างกันไป สวย เออ นี่เนาะ ตอนนี้พระบรมโพธิสัตว์ของเราก็ได้มาบังเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ในยุคสมัยพระสุชาตสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้น ครั้นพระเจ้าจักรพรรดิบรมโพธิสัตว์ ทรงได้ทราบข่าวเรื่องการบังเกิดขึ้นของพระสุชาตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ท่านก็รู้สึกดีอกดีใจ แล้วตั้งใจที่จะเสด็จเดินทางไปฟังธรรมจากพระพุทธองค์ในทันที เพราะไม่ใช่ว่าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองทวีปทั้งสี่แล้วจะรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตในระดับถึงที่สุด หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ เนาะ ต้องไปฟังธรรมจากท่านผู้รู้ ต่อ ภายหลังจากที่พระเจ้าจักรพรรดิบรมโพธิสัตว์ได้สดับ ตรับฟังธรรมจากพระสุชาตะสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ด้วยความที่ท่าน หมายถึงพระเจ้าจักรพรรดิบรมโพธิสัตว์นะจ๊ะ ทรงเกิดความปลื้มปิติโสมนัสแบบสุดล้นพ้นประมาณกับการฟังธรรมในครั้งนี้ พระเจ้าจักรพรรดิบรมโพธิสัตว์ จึงทรงตัดสินพระทัยถวายรัตนะทั้งเจ็ดประการ
โอ้
โอ้ อันมีจักแก้วเป็นประธาน นี่นะ ถวายเลย
สา
นี่ของที่สามารถ นำพาเหาะเลื่อนลอยไปยังทวีปต่างๆนั้น นี่ ถวาย แต่พระสุชาตะสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกับถวายพระราชทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงในทวีปทั้งสี่
โอ้
ที่ชาวทวีปทั้งสี่ ได้มอบ ถวายแด่พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย ถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย
โอ้
นี่นะจ๊ะ พร้อมกับถวายพระราชทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงในทวีปทั้งสี่แด่พระสงฆ์สาวกอันมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข เป็น มหาสังฆทาน นี่ โอ้โห ทำไมเราจะเอาไปถวายได้นะ แต่เรายังไม่มีไปอัญเชิญก่อนนะ
ครับผมใช่ครับ
อ่าเออนี่เนาะ ยังไม่มีจักอันเลยนะ
ครับ ต้องมาอัญเชิญ
<laughs> เออต้องมาอัญเชิญให้ มีเชื้อสักหน่อยนี่เนาะ มีเชื้อสายเนี่ย พระเจ้าจักรพรรดิบรมโพธิสัตว์ได้ถวายรัตนเจ็ดประการและพระราชทรัพย์ทั้งหมดแล้ว นี่นะ แล้วก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคณะสงฆ์รับไว้ โดยอริยดุษฎี นิ่งสงบท่านก็ปลื้ม เพราะความปลื้มเพิ่มขึ้นนี่แหละ เลยตัดสินพระทัยออกผนวด
สา
ออกบวชในทันทีเลย
โอ้
โดยไม่ได้ใยดีในสิริราชสมบัติหรือความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิของท่านเลยแม้แต่น้อย
โอ้โห
นี่นะ ซึ่งมันเป็นสิ่ง ยากมาก ในการที่ จะสละ ผู้ที่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิจะ สละอย่างนี้ได้ลงจากตำแหน่ง ด้วยความปลื้มปิติ ขนาดไม่ตั้งถึงพระเจ้าจักรพรรดินี่ ยังอาลัยอาวรณ์ นี่นะ เออ นี่เนาะ แค่เศษเสี้ยวอสงไขยเศษเท่านั้นเอง ของพระเจ้าจักรพรรดิ ยังอ้อยอ้อยอิงอิง อะไรอาวรณ์อะไรอย่างนี้ นี่เนาะ เออมันหัวใจคนละดวง ละขนาดคนละขนาด หัวใจประซิวประสร้อยแล้วเออ อ่ากระดูกมันคนละเบอร์กันเออนี่นะ <laughs> อย่างนี้จ้าเออมันคนละเบอร์เนอะ พูดไปชักเริ่มมีเสียง <laughs> ครั้นพระสุชาตะ สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรับมหาทานอันมีรัตนเจ็ดและพระราชทรัพย์ทั้งหมด จากพระเจ้าจักรพรรดิบรมโพธิสัตว์แล้ว พระองค์ก็ทรงตรวจดูอานิสงส์แห่งมหาทานในครั้งนี้
อ๋อ
โดยอนาคตังสยานอันบริสุทธิ์ของพระองค์ในทันที จะได้ว่าเหตุที่ประกอบในคราวนี้ ผลแห่งบุญนี้จะเป็นเช่นไร
ครับ
นี่เนาะ เอาอีกไหม
เอาอีก
เอาอีกแผ่นไหม
แผ่นทอง
พระสุชาตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรวจตา อ๋อ เอากันตรงหน้านี่เลย
โอ้
นี่เนาะ นิ่ง เราไม่มีอะไรกำบังพุทธญาณได้ เรียกว่า อดีตปัจจุบันอนาคต ของสรรพสัตว์สรรพสิ่ง อยู่ในข่ายของพระญาณหมด ครอบคลุมหมดเลย คือสว่างไปถึงหมดเลย สว่างถึงไหนเห็นถึงนั่น เห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่น นี่จ้ะ เออ ความสว่างเกิดขึ้นจากความบริสุทธิ์หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย จึงไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้ง ใจ ของท่านนี่นะ ของเรายังมีอะไรเหนี่ยวรั้งเยอะ
ครับเยี่ยม
พอนั่งหลับตาทีก็ เรื่องนั้นเหนี่ยวเรื่องนี้เหนี่ยวนี่นะ ความฟุ้งซ่านนี่ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะ เออ ฟุ้งซ่านเนี่ยไปสู่ความทุกข์ทรมานยิ่งยิ่งขึ้นไปเออ ความฟุ้งนี่นะ <laughs> เอาไปอย่าไปลองฟุ้งดูเถอะ นี่นะ <laughs> เอาไปลองฟุ้งซ่านดูเถอะ ความไม่ฟุ้ง คือการหยุดนิ่งก็นำไปสู่ชีวิตอันประเสริฐได้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ได้
ครับ
นี่ไง โอ้ จากผู้มืดบอดมาเป็นผู้ที่เห็นแจ้ง
ครับ
เห็นไหมจ๊ะ ตรวจดู พระสุชาตสัมพุทธเจ้าทรงตรวจตรา โอ้ ในขณะตรวจตาอยู่นี่นะ ท่านก็นิ่งๆเฉยๆเนี่ย ก็อยู่ในสายตาของพระเจ้าจักรพรรดิ
อ่า
อ่า อันนึกออกไหมจ๊ะ
อ๋อ
เออ โอ้ช่างสงบสงเงียมสง่างามเหลือเกิน พุทธลักษณะนี้ พุทธลีลาอันนี้ ลักษณะมหาบุรุษโอ้งดงามมาก นี่เนาะ ตรวจตาดู พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ต้องหลับตาหรอก
เออ
พูดภาษาบ้านๆของเราต้อง เล็ง นี่เนาะ ท่านไม่ต้อง เพราะท่านนิ่งเป็นปกติ อย่างนิ่งแน่นไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้ง นี่ ตรวจกันตรงนั้นเลยจะจะ เออ มองเงี้ยนะ ตรวจไปเลย เห็นอุปนิสัยการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระเจ้าจักรพรรดิบรมโพธิสัตว์ โอ้ นี่หน่อเนื้อพุทธางกูลนี่ พอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเห็นแล้วนะจ๊ะ พระองค์จึงได้ทรงพยากรณ์ ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แก่พระเจ้าจักรพรรดิบรมโพธิสัตว์ในกาลนั้นเอง
สา
โอ้นี่นะ เรียกว่าเกิดการอึกทึกคึกโครมไปตามดวงดาวต่างๆ
ครับ
จักรวาลน้อยใหญ่
โอ้
ที่ได้ยินพุทธพยากรณ์นี่นะ นี่จะก็จะลือนะต่อไปเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ที่ตรงไหนเนี่ยนอกจากมนุษย์จะอยู่ตรงนั้นแล้ว ยังมีพวกเทวดาที่มีตาทิพย์อยู่ตรงนั้น ด้วย ในทุกๆระดับเลย
โอ้
ภุมมเทวารุกขเทวาอากาศเทวา ชาวสวรรค์ ชั้นหนึ่งแต่หกชั้นนะจ๊ะ พรหม รูปพรหมมากันพลึบ
ครับผม
เทวดาก็ไม่ใช่ เฉพาะใน ในภพสามนี้เท่านั้นนะ ในจักรวาลอื่นอีก
โอ้
เออที่เป็นสำเนาเดียวกัน
อ่า
อ่าสำเนา ภพสามเหมือนกันเนี่ยนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวตามทันป่ะเนี่ย
อ่าครับ
อ่าเวลาทำสำเนาบัตรประชาชนงี้เนี่ย
ครับครับ
แต่อันนั้นสำเนาภพ
ครบสาม
เออ
โอ้
และสรรพสัตว์สรรพสิ่งในภพนั้น ก็ลือกันออกไปเลยเนี่ย นี่นี่เนาะ
ครับ
เกิดอึกทึกคึกโครมเลย โกลาหลใหญ่ที่ได้รับพุทธยากร เมื่อ ถึงไหนแล้ว พระองค์จึงได้ พยากรณ์ความเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแก่พระเจ้าจักรพรรดิบรมโพธิสัตว์ในกาลนั้นเอง พร้อมกันนั้น พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสบอกถึงพระนามในอนาคตของพระเจ้าจักรพรรดิบรมโพธิสัตว์ อีกทั้งยังทรงตรัสบอกถึงพระนามของ พุทธมารดา พุทธบิดา สถานที่กระทำความเพียร
โอ้
โพธิบัลลังก์
ครับ
อัครสาวกสาวิกาซ้ายขวาและพุทธอุปถากเป็นต้น
โอ้
คือบอกละเอียดแจกแจงหมดเลย ก็ยังไม่เห็นครูคนไหนบอกอย่างนี้นะ
ครับ
หรือศาสดาท่านผู้ใดบอกงี้ เนี่ยเดินอนาคตเราเป็นงี้งี้งี้ ถ้าหัวหน้าฉันเป็นพระเจ้าจักรพรรดินั่นจะปลื้มไหม
ปลื้ม
เออ แค่สมมุติว่าเป็นยังปลื้มเลย นี่นะ แล้วแต่เราอัญเชิญรัตนเจ็ดจะปลื้มไหม
โอ้
เออแล้วอยู่ใกล้กับพระผู้ปราบมารล่ะ
เอายิ่งปลื้ม
ง่ายยิ่งปลื้มอันนี้นี่เออ นี่เนาะ เออมันไม่ธรรมดาหรอก นี่ครับปลื้ม เรามาขยายความสักนิดหนึ่ง นี่ไม่ใช่อู้นะ ครูไม่ใหญ่ไม่ค่อยมีเสียงอ่ะ ก็มาฟังเรื่องเสียงพระมหาบุรุษก่อน
อ่า
นี่นะ
ครับผม
ครูไม่อยากจะมีเสียงบ้าง
สาธุ
และด้วยความที่พระสุรเสียงของพระพุทธองค์เป็นเสียงของพระมหาบุรุษ จะเป็นเสียงที่ผ่านออกมาจากศูนย์กลางแห่งความรู้แจ้งเห็นแจ้ง นี่นะจ๊ะ ทุกถ้อยคำที่พระองค์ทรงเอื้อนเอ่ยออกมาจึงทะลุทะลวงผ่านเข้าไปในใจของทุกๆคน
อืม
ราวกับพระพุทธองค์มาตรัสอยู่ต่อหน้า
โอ้
คือออกมาจากแหล่งแห่งความรู้แจ้งเห็นแจ้ง ซึ่ง มันมีพลังมากนะตรงนั้นนะ นี่จ้ะ แล้วก็ได้เสียงลึกก้องกังวานหยดย้อยไม่แหบไม่เครือไม่พร่า ผู้ที่ได้ยินไป เสียงมันจะซึมซาบไปตามขุมขนถึงเยื่อในกระดูกเลย
โอ้
เออนี่นะ จะได้นึกออกไง นี่นะ <laughs> ทั้งลึก เสียงลึกเหมือนออกมาจาก ที่ลึกๆก้อง เหมือนเข้าห้องน้ำแล้วพูดนี่นะไปร้องเพลงในห้องน้ำจะเพราะกว่าที่อื่น นี่นะ <laughs> นี่นะ กังวานนี่นะเสียงกังวาน มีเอ็กโคกันนะกังวาน แต่ไม่ใช่ ซ้ำๆๆอย่างเครื่องกระจายเสียงงี้นะ งั้นไปไกลๆแล้วก้องกังวาน หยดย้อยนี่นะ เรานึกถึงทองหยอดนะ นี่นะมันจะย้อยนี่นะหวานหวานมีจะงอยจะงอย ทองหยอดจะเงียจะงอยเหมือนเหนียวเหนียวใจนิดเออคล้ายๆอร่อยอีก
ครับ
นี่นี่งี้เนาะ แล้วก็เสียงเหมือนเหมือนจะงอย อะไรนะจ๊ะ ทองทองหยอด เอ๊ะมันเป็นยังไงลืมไปแล้วเนี่ย ตั้งแต่เป็นเบาหวานมันก็เห็นเลย <laughs> พอมาถึงอุปถากไปหมดเลย <laughs> <laughs> นี่นะ ทั้งหยดทั้งย้อยเหนี่ยวใจคนก็ฟังแล้วอยากฟังอีก ไปแล้วอยากกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนี่เนาะ ไม่แหบไม่เครือไม่พลาไม่ <coughs> อย่างอย่างครูไม่ใหญ่อย่างนี้นะ อย่างเงี้ย ไม่มีเลยนี่จ้ะ ทุกถ้อยที่พระองค์ทรงเอื้อนเอ่ยออกมาจึงทะลุทะลวงผ่านไปในดวงใจของทุกๆคน ราวกับพระพุทธองค์มาตรัสอยู่ต่อหน้าคือแม้อยู่ที่ไกลๆนะ แต่ก็เหมือนนั่งฟังพระองค์อยู่ใกล้ๆเสียงในระดับใกล้ไกลได้ยินเท่ากัน
โอ้
โทนเสียงเท่ากัน ไม่ใช่ไกลอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีไม่ ไม่มีใครจะทำประกาศมือป้องหูเลย หรือตั้งคำถามว่าอะไรนะ อะไรพระเจ้าค่ะอย่างนี้มี ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าอะไรพระเจ้าค่ะ ไม่มีอย่าถือสาคุณผู้ใหญ่นะ จะได้นึกออกไงนี่นะเพราะเราโรงเรียนอนุบาลก็ต้องอย่างนี้ นี่เนาะ จะได้ยินเท่ากัน ทั้งมนุษย์และเทวดาแปลว่ามนุษย์ตรงนั้นเป็นประดุจเทวดาที่ได้ยินเสียงเท่ากันเลย เออ มือโลกธาตุก็ได้ยินเท่ากัน
โอ้
นี่จ้ะ ดังนั้นในเวลาที่พระสุชาตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้แด่พระเจ้าจักรพรรดิบรมบริษัท ในลักษณะเสียงแห่งพระมหาบุรุษ กอบกับอานุภาพอันไม่มีประมาณของพระองค์ มนุษย์และเทวดาตลอดมือโลกธาตุจึงได้ยินคำพยากรณ์ของพระองค์กันทั่วถึง
สา
สาธุ
โอ้
นี่นะ นี่ถ้าพระเจ้าจักรพรรดิมีตาทิพย์ มีตาเอ็กซเรย์มองไกล นี่เนาะ เข้าไปในดวงใจของมนุษย์และเทวดาถ้าไกลถึงขนาดนั้นได้ก็ ปลื้มมากไหม
มา
อ่าแต่ไม่ทราบว่าถึงตรงนั้นหรือเปล่าแต่ว่าไม่น่าจะถึงนะ เพราะยังไม่ได้มีตาทิพย์เลยนี่
ยังไม่ถึงครับผม
อ่าอ่ามือโลกธาตุคงไม่เห็นขนาดนั้น นี่เนาะ เออ แต่ขนาดนั้นก็ปลื้มไหม โอ้โหบอกว่าอ่า เท่านั้นเท่านี้จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชื่อนั้นชื่อนี้เนี่ยนะพระนามนั้นพระนามนี้ พุทธบิดาชื่อพุทธมารดาชื่อโอ้ <laughs> อาสมมติหัวหน้าชั้นนี่นะอาไปเจอใครอาครูทุกคนบอกเลย <laughs> ชาติชาติต่อไปเนี่ย <laughs> มีบิดาชื่อมารดาชื่อโอ้เกิดในตระกูลนั้นตระกูลนี้รู้เรื่องราวหมดอย่างนี้ปลื้มไหม
ปลื้ม
เออ <laughs> งี้นะโอ้มีคนรู้เรื่องราวอนาคตของเราด้วย ไอ้แผ่นไหม
อ่า
ไอ้แผ่นนะ ดังนั้นเมื่อเหล่ามนุษย์และเทวดาตลอดหมื่นโลกธาตุได้สดับตรับฟังคำพยากรณ์ของพระ สุชาตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ทุกคนต่างก็เกิดความปลื้มปิติยินดี แปลว่าวันนั้นเป็นวันแห่งความปลื้มปิติทั่วถึงหมด แต่ผู้ที่ปลื้มมากสุดคือพระเจ้าจักรพรรดิ นั่นก็ปลื้มสุดความปลื้มของทั้งมนุษย์และเทวดาเลย นี่นะจ๊ะ พร้อมกับประคองอัญชลีแล้วก็ตั้งความปรารถนาเลย คล้ายๆกันเลยว่า ถ้าหาก เราไม่ได้บรรลุธรรมในยุคของพระสุชาตะสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอให้เราได้ไปบรรลุธรรมในยุคที่พระเจ้าจักรพรรดิโพธิสัตว์พระองค์นี้ ได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตกาลด้วยเถิด
โอ้ โอ้
คล้ายๆอย่างนี้นะจ๊ะว่า ถ้า เราไม่ได้บรรลุธรรมในยุคของพระสมณะโคดมพุทธเจ้า เออ ก็ขอให้เราได้ไปบรรลุธรรมในยุคของพระศรีอริยเมตไตร ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตกาล ซึ่งอีกไม่นานเลยเออเราก็จะไปถึงตรงนั้นนะจ๊ะอีกไม่นานเลยจ้ะ